น้องๆ เป็นคนสุขภาพดีหรือว่าคนสุขภาพแย่คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ คนสุขภาพดีการเจ็บป่วย
คนสุขภาพดีอย่างเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจ็บป่วย เพราะว่าเราตรวจสุขภาพร่างกายอยู่สม่ำเสมอ
คนสุขภาพแย่การเจ็บป่วย
ป่วยอีกแล้วเหรอเนี่ย สงสัยต้องไปหาหมออีกแล้ว
คนสุขภาพดีอาหาร
คนสุขภาพดีเนี่ยก็จะชอบทำอาหารกินเอง เพราะว่าได้อาหารปรุงสดใหม่ที่สำคัญได้สารอาหารครบห้าหมู่
คนสุขภาพแย่อาหาร
เราอะไม่ค่อยมีเวลาว่าง ก็เลยต้องกินอาหารแช่แข็ง
คนสุขภาพดีเครื่องดื่ม
คนสุขภาพดีอย่างเราอะก็จะดื่มน้ำเปล่า เราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอตามที่ร่างกายต้องการ โดยเราจะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว
คนสุขภาพแย่เครื่องดื่ม
เราน่ะชอบกินน้ำอัดลมที่สุด ต่อให้จะเป็นเบาหวาน เราก็ไม่กลัว
คนสุขภาพดีการพักผ่อน
เราอะจะไม่นอนดึก และจะนอนอย่างน้อยติดต่อกัน หกถึงแปด ชั่วโมง เดี๋ยวเราเข้านอนกันนะทุกคน บ๊ายบาย
คนสุขภาพแย่การพักผ่อน
เราอะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอหรอก นอนก็ดึกแถมยังนอนน้อยอีก
คนสุขภาพดีการออกกำลังกาย
ถ้าใครอยากให้ร่างกายแข็งแรง ก็อย่าลืมออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะทุกคน
คนสุขภาพแย่การออกกำลังกาย
เราอะไม่เห็นชอบออกกำลังกายเลย เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน
คนสุขภาพดีของว่าง
สาวเฮลตี้ก็จะทานผักทุกมื้ออาหารเลยค่ะ
คนสุขภาพแย่ของว่าง
ของว่างของเราก็คือขนมพวกนี้ไงล่ะ
คนสุขภาพดีสภาพจิตใจ
คนสุขภาพดีก็จะทำจิตใจให้ร่าเริงอยู่สม่ำเสมอ
คนสุขภาพแย่สภาพจิตใจ
เราชอบคิดถึงแต่เรื่องเครียดๆก็เลยทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับด้วย